สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้นั้นเพื่อนมีกลิ่นความกาวเต็มตลาดเลยนะครับ อันแรก price ราคาเราเห็นอยู่ละใกล้จะหนึ่งแสนเหรียญแล้วนะครับ ล่าสุดเช้านี้ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ มีการย่อลงมาบ้าง เทคนิคก็ยังโอเคอยู่นะครับเอ่อถัดมาเมื่อคืนนี้ที่ผมดูข่าวแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ดูตอนไลฟ์นะเพื่อนส่งมาให้ดูตอนไลฟ์นะครับ ก็คือ MicroStrategy Add on Bitcoin เพิ่มเข้าไป ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บี ที ซี เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ ซื้อ price ราคาแถวโซนนี้เลยนะครับ หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเฮียเมากาวหรือเปล่า ไม้หนักไม้แน่นมากๆนะครับ แล้วก็ price ราคาค่อนข้างสูงเลยนะฮะ ถัดมาคือข่าวลือทางฝั่งของ Gary Gensler ที่จะมีการลาออก อันนี้ก็กาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะทรัมป์นะฮะมีการประกาศว่าจะมีการ cut นะครับตัวภาษีคริปโต ซึ่งโอ้โหสามข่าวนี้อาจจะส่งผลทำให้ price ราคาบิตคอยขึ้นมา สองแสนเหรียญได้เลยนะเพื่อน ล่าสุดตอนช่วงเช้าผมก็ได้ทำการ add on ออเดอร์เข้าไปต่างๆนะครับ แต่ไม่ได้ add on เพราะความกาวนะ add on เพราะเทคนิคนั้นเพื่อน ภาพรวมต่างๆตอนนี้เรามองกันกันเลยดูคลิปครับ
เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ เอ็กซ์ เอ็ม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเซิร์ฟเวอร์ใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั้นการเทรดแบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาความรู้พิเศษที่เราทยอยอัพขึ้นไปนะ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะ ใน part ของคลาสเรียนเพื่อนๆเรา set up คลาสเรียนอันแรกของผมขึ้นมาเพราะว่ามีคนขอกันมาเยอะนะ ก็เลย set up ขึ้นมา ซึ่งคลาสเรียนนี้มีทั้งหมด เก้า ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เป็นออนไลน์เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ตลอดชีพเลยนะฮะ ซึ่งจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นสตาร์ทนะครับสำหรับมือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณไซส์นะครับ วิธีการเทรดต่างๆ วิธีการคำนวณตัวภาพรวม Money Management ของพอร์ตเรานะครับ เรื่องการจัดการเงินนะฮะ การ flow เงิน การ asset allocation นะครับ รวมถึง mindset ที่สำคัญมากๆ ในเรื่องการเทรด แล้วก็ cycle ของตลาดนะครับ ช่วงไหนตลาดมีความโลภคิดยังไง ช่วงไหนตลาดมีความกลัวคิดยังไง อะไรประมาณนี้ก็สามารถไปตามดูกันได้นะฮะ อันนี้คราวนี้ set up ขึ้นมาเพราะมีคนขอมาเยอะนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดกันนะครับ อัปเดตเช้านี้ Fear and Greed Index ขอ refresh ก่อนนะ เก้าสิบ โอ้โห มันประหลอดเนี่ยถ้าเกิดมันมีเกินร้อยนี่มันคงพุ่งไปแล้วนะเพื่อน เช้านี้กาวสุดๆนะครับ บิตคอยน์ เก้าหมื่นหกร้อย เหรียญนะฮะ ไม่ต้องสืบนะ เพราะว่า price ราคามันขึ้นขนาดนี้ คนร้อย ร้อยคนเนี่ย เก้าสิบ คนก็น่าจะคิดว่าขึ้นต่อได้นะครับ ส่วนตัวผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เพราะว่าผมรอจบภาพมันดูนะครับ ว่าเฮ้ยภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ follow ในฝั่งขา L ไปก่อนนะครับ ซึ่งตัวที่ขึ้นมาเยอะๆเลยนะครับ ในฝั่งของ altcoin ก็มีเอ่อ เอช บี เอ อาร์ นะฮะ เอ่อ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที แซด นะครับ แล้วก็ เอ เค ที นี่ผมไม่ได้ไม่ได้เทรดเหมือนกันนะ สองตัวนี้นะ ตัวที่เราทำการ run กันอยู่มีหลายตัวมากนะครับ แล้วก็ล่าสุดผมเติมเอ่อแถวแถวห้าไป เดี๋ยวรอแถวหก แถวหกอาจจะดูคืนนี้อีกทีนึง ซึ่งเอ่อต้องบอกเพื่อนกันว่าเราโฟกัสฝั่งกับ L เนี่ยรอเล่นจบมันนะครับ ก็เอ่ออย่างเช่น Algo เนี่ยขึ้นมานะครับ ที เอช อี ที T H T H E T A เนี่ยขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาส่องเอาคอยกันด้วย ขยับมานะครับในฝั่งของข่าวที่เรียกว่าดูแล้วเมื่อคืนเอ่อ oh my god มากตอนแรกผมไม่เรียกว่าอะไรไม่ไม่เชื่อด้วยซ้ำเพื่อนๆพิมพ์มาในในแชทคอมเมนต์ในไลฟ์เนาะว่าเฮียเขาซื้อเพิ่มเข้าไปอีกนะครับซึ่งการ add on ในรอบนี้เนี่ยเขาซื้อเข้าไปหนักมากๆนะเพื่อน ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บี ซี เอ่อประมาณ สี่จุดหก billion นะฮะผมฟังแล้วก็แบบปาดเหงื่อนิดนึงนะครับซึ่งเขาซื้อ price ราคาค่อนข้างสูงเลยนะเอ่อซื้อ price ราคาแถวโซน เก้าหมื่น นั่นแหละ นะครับ เก้าหมื่น นั่นแหละแต่จริง average เนี่ยเฉลี่ยเขาอยู่แถวประมาณ สี่หมื่น กว่าๆผมว่าบวกประมาณแบบตอนนี้ประมาณเดี๋ยวผมขอดูตัวเลขดีกว่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เขา add มา ห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมแล้วก็วันก่อน สอง สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับ average ของ Bitcoin เขาที่เขาถือตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เออเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน จำตัวเลขตอนแรกคิดว่า สี่หมื่นสี่พัน มันขยับขึ้นมาเพราะว่าเขาซื้อราคาสูงขึ้นนะ แล้วก็ profit ภาพรวมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้เอ่อเขามี Bitcoin ทั้งหมดนะ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บี ซี โอ้โหซื้อหนักจัดๆนะครับซึ่งถ้ามาดูตัวเลขเนี่ยที่เขามีการถืออยู่เนี่ย สามแสน กว่าเนี่ยเมื่อเทียบกับพวก Grayscale พวกเอ่อ BlackRock เนี่ยตอนนี้ถือเกือบจะเท่า BlackRock นะ BlackRock สี่แสน กว่า นะครับโอ้โหเฮียแกแบบจัดเต็มมากๆแกก็ไม่หาเงินจากการกู้อะไรต่างๆมาแหละผมว่าเขามาอัดนะครับของตัวบริษัทของเขานะครับซึ่งถัดมาก็มีข่าวทางฝั่งของเอ่อประธาน เอ ซี นะครับ Gary Gensler ที่จะมีการลาออกเพื่อน ลาออกก่อนถึงรอบของเขานะครับที่ที่ทรัมป์จะขึ้นเขาจะชิงลาออกก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ไม่ข่าวลือนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับถัดมาในฝั่งของทรัมป์ที่มีการพูดถึงเรื่องการ cut ตัว tax นะครับคริปโตในอเมริกาในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดมันมี capital gain อะไรต่างๆเกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ยก็ภาษีมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เขาก็จะตัดออกซึ่งเป็นข่าวที่ค่อนข้างกาวสุดๆเหมือนกันนะครับสามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กาวมากๆเช้านี้นะเพื่อนไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงใน topic ไหนพิมพ์มาพูดคุยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหน่อยนะฮะอ่ะคราวนี้เราไป recap ตลาดภาพรวมกันนะตอนนี้เอ่อทางฝั่งของการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่คงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ long short liquidate อัปเดตเช้านี้เนี่ยพอร์ตระเบิดกันยังไม่เยอะมากนะผมว่าแท่งยังไม่ได้ปรับปี๊ดแบบทางเดียวอ่ะซึ่งถ้ามันแทงทางเดียวแบบปี๊ดเป็นฝั่งขา long หรือฝั่งขา short เลยเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยน direction ได้นะครับตอนนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนสามร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับก็ตัวเลขค่อนข้างเอ่อ simple simple อยู่ยังแบบกลางๆอยู่ประมาณนั้นนะครับ ในช่วงตลาดที่มัน bullish นะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง November Summary มาบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ สามสิบจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ถ้าไปดูเนี่ยเอ่อ percentage ที่ October November บวก December ก็จะบวกดูบวกด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเอ่อแท่งนี้ผมรอเล่นจบมันอยู่ละก็เดี๋ยวรอรอดูกันเมื่อเช้าก็เพิ่งเติมออเดอร์ไป นะฮะในฝั่งของ Bitcoin เมื่อเทียบเงินบาทนะครับอัปเดตเช้านี้นะครับผมขอดูนิดนึงนะถ้าดูภาพ day เนี่ยอยู่แถวประมาณสามหนึ่งสามนะครับสามหนึ่งสามซึ่งถ้ามาดูแนวต้านในตอนนี้ Bitcoin เมื่อเทียบเงินบาทก็ไม่มีแนวต้านแล้วเช่นกันเพราะว่ามีการ break all time high มาแล้วนะแถวประมาณสองล้านเจ็ดทะลุขึ้นมาละคราวนี้โซนที่เราจะดูถ้าเกิดเราเทรดเอ่อแบบ ในฝั่งของแนวนอนนะนะเราคิดว่าน่าจะย่อกลับมาได้แหละแต่คือไม่ควรหลุดสองล้านเจ็ดละที่ breakout ขึ้นมานะครับในฝั่งเงินบาทนะแล้วก็จะมีแนวรับด้านล่างก็พรุ่งนี้คิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop ลงไปเร็วๆนี้น่าจะยังไม่เยอะแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้มาดูใน part ของ Ethereum Spot ETF อัปเดตเช้านี้ก็ยังติดลบอยู่ติดลบอยู่ก็ขายกันอยู่ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเรียกว่าขาย flow กลับมา Bitcoin หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ Bitcoin อัปเดตตอนช่วงเช้าก็ยังไม่ครบนะก็ยังเป็นบวกนะแต่เมื่อวันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยติดลบมานะครับก็น่าจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่เฮียก็ซื้อซื้ออยู่คนเดียวตอนนี้นะซื้อแบบหนักๆจัดๆเลยนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของกราฟเทคนิคกันเมื่อวานเนี่ย action ของการเทรดของเราผมปิดออเดอร์ทองไปเราได้ทองมา สองหมื่น ดอลนะฮะที่เราทำการอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เพื่อนสามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะในห้อง เอ็กซ์ เอ็ม Signal นะครับอันนี้ผมปิดไปละอ่าก็เปิดมาตั้งแต่โตโซนดัชนีสองห้าหกหนึ่งนะครับที่เปิดมาตั้งแต่ตอนช่วง week ก่อนวันพฤหัสวันศุกร์นะครับแล้วก็มันมีข่าวสงครามนะทองก็ดีดขึ้นมาแล้วก็เคลียร์ position กันไปก่อนละในฝั่งภาพย่อยมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับซึ่งสามารถเข้ามาตามแจมดู direction การเทรดกันได้ในห้อง เอ็กซ์ เอ็ม Member นำ ยู ดี มาก่อนได้เลยนะฮะคราวนี้ขยับมาดูใน part ของตัว Bitcoin บ้าง Bitcoin เราเติมออเดอร์เพิ่มเข้าไปผมอัปเดตเข้าไปในห้อง Signal เอ่อพวกเหรียญแถวแถวสองแถวสามอะไรเงี้ยที่มีการย่อเกิดขึ้นแล้วก็อัปเดตในการเติมออเดอร์เข้าไปเพราะว่าอย่างแรกเลยเราเห็น Bitcoin ไม่มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นในภาพ day แท่งนี้ คือถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไปปิดแถวโซนออกมาด้านบนนะเอ่อ เก้าหมื่นสองพัน อะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้เติมออเดอร์อาจจะแบบเป็นลด position แทนนะครับแต่คราวนี้มันมันกดลงมาปิดแถวโซนนี้แล้วคิดว่าน่าจะมีการออกข้างเพื่อเล่นโครงสร้าง wave สี่ในภาพย่อยเนี่ยนะครับได้ต่อแล้วก็กำลังสวิงขึ้นไปชุดหนึ่งซึ่งการสวิงขึ้นไปชุดหนึ่งเนี่ยเราจะ forecast ไปอาจจะไปเคลียร์พวกเอาคอยแถวแถวแถวโซนด้านบนนะแถวมัน เก้าหมื่นหกพัน อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยด้านบนก็ถ้าถ้ามันกระชากขึ้นไปเนี่ยยังมี gap ให้สามารถขึ้นไปได้อยู่เพราะว่าในฝั่งภาพสี่ชั่วโมงก็ยังไม่มี divergence เกิดขึ้นก็เป็นการวิ่งเป็นสามเหลี่ยมถูกไหมเออสามเหลี่ยมแล้วรอกระชากขึ้นไปแถวโซนนี้นะครับก็ไปเคลียร์ position กันอาจจะแบบเคลียร์เยอะๆหน่อยเคลียร์แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยที่เราโฮกันมาซึ่งในในฝั่งของ บี ซี ที่เรา run snowball ขึ้นมาตั้งแต่ด้านล่างเนี่ย เราปิดไปแล้วนะครับเราปิดไปแล้วตรงนี้ run run ขึ้นมาเนี่ยเราปิดไปแล้วเราก็ได้บิตคอยเก็บเข้ากุไปแล้วนะครับคราวนี้เป็นใน part ของการเล่นเอาคอยนะครับแถวโซนนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะกำลังวิ่งขึ้นห้าได้อยู่นะครับเพื่อที่จะไปจบอ่าจบอะไรจบอะไรอาจจะไปจบสาม จบสามลงสี่แล้วก็ขึ้นห้าต่อไปจบลักษณะของหนึ่ง หนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งใหญ่แล้วกันนะหนึ่งใหญ่ที่แบบเป็นเอ่อหนึ่งใหญ่เอ่อหนึ่งใหญ่ของตรงนี้แล้วก็เป็นแบบเป็นห้าของตรงนี้นะครับที่จะ correction จบ ซึ่ง correction ชุดนี้โอเคอาจจะลงไปได้ค่อนข้างนานค่อนข้างไกลแต่ก็ต้องมาดูว่าภาพย่อยมีการเบรกหลุดเมื่อไหร่นะครับดังนั้นคือคือเทคนิคที่เรามองล้อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือโครงสร้างแรกนะครับถัดมานะครับจบเหมือนกัน แต่เป็นจบลักษณะของห้าที่เอ่อที่เป็นลักษณะของ triangle วิ่งออกข้างนะครับอ่าอันแรกเมื่อกี้เป็น diagonal นะครับอันที่สองเป็น triangle ออกข้างก่อนสี่แล้วก็ขึ้นไปจบห้าด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างอีกหนึ่งอันที่มองเหมือนกันซึ่งเกณฑ์ในการเทรดชุดนี้เนี่ยถ้าจะจบรอบคือขา A ตรงนี้ต้องหลุดทะลุลงมาซึ่งอาจจะต้องวิ่งวิ่งมาทำฐานก่อนแล้วก็ขึ้นไปจบห้าด้านบนถูกไหมแล้วก็ทะลุฐาน แปดหมื่นหกพัน ลงมา แปดหมื่นห้าพัน ลงมานะครับอ่ะถัดมาใน part ของการจบเหมือนกันแต่ก็เป็นจบหนึ่ง หนึ่ง of ห้านะครับ ซึ่งการจบในชุดนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า bullish จัดเหมือนกัน เพราะว่าการขึ้นมาชุดนี้ใช่ไหมขึ้นมาเป็น หนึ่ง ย่อ สอง ตรงนี้วิ่ง triangle เหมือนกัน แล้วก็พอไม่จะจบ หนึ่ง ย่อ สองกำลังวิ่งขึ้น ห้า ซึ่ง ห้า ชุดนี้สองนี่ย่อไม่ลึก แล้วก็วิ่งเป็นแบบ bullish จัดๆเลยนะครับอาจจะมีการ panic sell เกิดขึ้นแบบบูบลงมาผมไม่รู้เหมือนกันจากเรื่องอะไรนะสักเรื่อง something เรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราดูกันนะฮะซึ่งเราก็ hold position ที่จะเล่นขาเล็กๆ ตรงเนี้ยนะครับอ่าขาหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับคราวนี้ใน part ของการ ดี ซี เอ อะไรพวกนี้เรา ดี ซี เอ อยู่แล้วนะปกติผมก็อ๋อ ดี ซี เอ อยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ gold ขึ้นมา ดี ซี เอ ก็บวกประมาณ สองพัน สองพัน กว่าก็ ดี ซี เอ เรื่อยๆนะครับอ่ะก็เป็นกลยุทธ์ที่เราเทรดเป็น main อยู่แล้วนะครับในการเก็บในภาพระยะยาวนะแต่ในฝั่ง future แล้วก็เทรดเพื่อดูโครงสร้าง wave แล้วก็หาระยะเพื่อ rebalance พอร์ตไปพอร์ตอื่นๆบ้างไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ดี ซี เอ พอร์ตการเก็บ spot อะไรพวกนี้นะครับขยับมานะครับใน part ของออแนวนอน แนวนอนเนี่ยตอนนี้มัน break out ขึ้นมาใช่ไหมสิ่งที่ผมพูดคุยในไลฟ์เมื่อวานนะคือขึ้นต่อนะครับกับอีกอันหนึงคือย่อลงมาทดสอบก็มีอยู่แค่นี้แนวนอนไม่มีอะไรมากทำได้แค่นี้นะครับเราวิเคราะห์ได้แค่นี้ในฝั่งแนวนอนนะครับ ใน part ของตัว trend line เพื่อน trend line ก็วิ่งนะ break break out ขึ้นมาทดสอบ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  break out ขึ้นมาละ test ตรงนี้เรา buy ขึ้นมานะครับก็ก็อ่ะมองตามรูปแบบของแนวนอนไอ้ไม่แนวนอนเนี่ยรูปแบบของ trend line ซึ่งถ้ามัน drop ลงมาก็คือไม่ควรหลุดแถวโซนเนี้ยไม่ควรกลับลงมา ถ้าจะขึ้นไปทดสอบด้านบนก็ขึ้นไปแถวโซนจิตวิทยา เก้าหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนอะไรก็ว่าไปแถวโซนนู้นแล้วก็เรียกว่าขึ้นไป test test break out ขึ้นไป มีอยู่แค่นี้ trend line มองได้ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ มองคล้ายๆตัวแนวนอน demand supply zone นะฮะใน part ของตัว เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม ซี break out ขึ้นมาละ break out นี้ก็ break out ขึ้นมาตามขึ้นมา ตอนนี้ก็ยังมองเป็น follow ย่อมา follow L ย่อมา follow L คือทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับ เอส เอ็ม ซี ก็เหมือน Dow Theory ในการเทรดนะครับ ก็จะมีโครงสร้างในฝั่งของพวก CHoCH เอ่อ บี โอ เอส อะไรเกิดขึ้นนะครับ ที่มัน break out ขึ้นมาแล้วก็ต้องเทรดตามเทรนไปนะครับ อย่าไปสวนเทรนนะในฝั่ง เอ็ม ซี ก็คือย่อ follow buy นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะครับ เปิด gap ลงมานะลบไป ห้าสิบ กว่าจุดนะฮะ ซึ่งถ้ามาดูเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่หลุดนะตัวแนวรับสำคัญแถวโซนนี้นะตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับ ในฝั่ง NASDAQ นะครับก็ย่อเหมือนกันนะแล้วตรงนี้ไม่ควรหลุดเหมือนกัน ถ้าหลุดลงมาก็เหนื่อยนะ พวกหุ้น tech หุ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ควรหลุดนะเอาในฝั่งน้ำมันนะครับน้ำมันก็มีแนวรับเห็นไหมเปิด gap ขึ้นมาละ ซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดย่อมา follow L ได้นะครับน้ำมันแถวโซนนี้ เป็นโซนที่มันวิ่งมาหลายรอบละแล้วก็มีการ test มาเนี่ยโซนเนี้ยเห็นไหมย่อมา follow L นะครับถ้าใครเทรดดัชนีน้ำมันเมื่อวันก่อนก็น่าจะได้ได้ได้เงินอยู่นะเปิด gap ขึ้นมาละนะฮะดอลลาร์ดอลลาร์ก็น่าจะมีการย่อบ้างเห็นไหมย่อแล้วก็เลื้อยออกข้างบ้างแล้วก็ขึ้นต่อในมุมมองผมนะถ้ายัง strong แบบนี้นะครับแต่ก็ในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ ก็มีเรียกว่ามีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นบ้าง ซึ่งถ้าจะย่อเนี่ยผมว่าไม่ควรกลับมาหลุดแถวโซนเนี้ยหนึ่งศูนย์สาม คือแบบไม่ควรหลุดนะฮะก็ยังมองเป็น uptrend อยู่ในฝั่งภาพ week ภาพมันก็ยังกลับมา strong อยู่นะในฝั่งดอลลาร์นะครับอ่ะคราวนี้เอ่อเพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปตามแจมกันใน Discord นะก็เข้ามาในห้องเอ่อกฎระเบียบก่อนเลย ตอนแรกเข้ามา Discord เพื่อเจอห้องกฎระเบียบนะเอ่อเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อกรอกไม่ได้กรอกเลยเข้ามากดพูดผิดเนี่ยกดรับทราบตรงนี้ห้องต่างๆจะขึ้นมาก็จะมีห้องพูดคุยต่างๆที่เราสามารถเข้ามาพูดคุยดูมุมมองการเทรดเบื้องต้นได้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเข้าไปตามในห้อง Signal เนี่ยก็สามารถมากรอก ยู ดี ในห้องเว็บสาม Member ได้เลยในตรงนี้มากรอกได้เลยก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะในห้องเว็บสาม Signal ตรงนี้นะครับที่ผมอัปเดตไปเมื่อเช้าผมก็เติมออเดอร์เข้าไปเพิ่มแล้วก็ใน part ของการพูดคุยนะครับตรงนี้อ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับในฝั่งกราฟเทคนิคกันต่อนะใน part ของทองคำเพื่อนๆนะครับทองคำเนี่ยถ้าเราดูการสวิงของเขาในชุดนี้เนี่ยเรา L กันไปละไม้ล่าสุดใช่ไหมแล้วก็ปิดไปละซึ่งผมเห็น time frame ย่อยเริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ time frame แบบพวกหนึ่งชั่วโมงเนี้ยเริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นเราก็เลยเคลียร์ position ไปก่อนก่อนหน้านะแล้วก็ดูเหมือนตอนนี้เรือขึ้นมาติดต้านนะครับต้านนี้ก่อนแล้วก็จะมีต้านด้านบนโซนนี้ที่เป็นจุด ที พี ก่อนหน้าที่เราวางไว้นะครับแต่คราวนี้ผมอาจจะรอ S ละคือรอเขากระชากขึ้นไปแล้วกันแล้วก็หาจังหวะในการ S แถวโซนเส้นค่าเฉลี่ยแรก แถวโซนประมาณ สองพันหกร้อย ห้าร้อยไอ้สอง สองพัน สองพันหกร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับหาหาจังหวะเนี่ย follow S ลงมาซึ่ง follow S ลงมาเนี่ยเราอาจจะมาหาจังหวะใน ที พี แถวโซนนี้แนวรับด้านล่างเลยนะฮะแล้วก็อาจจะหาจังหวะในการ follow L ขึ้นมาใหม่ซึ่งโซนตอนนี้เนี่ยการเทรด L ก็คือไม่ควรเกินแนวต้านตรงนี้สีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็การเทรด S เนี่ยคือเราจะมาหาจุด ที พี แถวโซนด้านล่างตรงนี้เราก็จะได้กรอบวงกลมในการเทรดประมาณนี้ในฝั่งของทองคำนะครับอ่ะคราวนี้อยากจะไปวิเคราะห์เพิ่มเติมในฝั่งเอาคอยบางตัวนะเออก็คือพวก Ethereum นะมีเพื่อนขอมาวันก่อนว่าพี่ไม่เห็นวิเคราะห์ Ethereum ให้ผมเลยนะเดี๋ยวขอหา Ethereum ก่อนนะฮะเบื้องต้นเราปิดหมูเด้งไปแล้วเรา ที พี หมูเด้งไปแล้วนะครับตอนนี้หมูเด้งเนี่ยก็รอจังหวะมาเล่นขาสี่ตรงนี้เดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งอาจจะได้กลับมาเล่นนะฮะเมื่อเช้าผมก็เติมในฝั่ง เอ็ม เค อาร์ ไปซึ่ง เอ็ม เค อาร์ เราก็เอ่อ ที พี ไปแล้วรอบนึงเช่นกันนะครับแถวโซนตรงนี้นะครับเราก็มาซื้อแพงนิดนึงนะแถวแถวโซนเรียกเรียกว่าซื้อโซนราคาเดิมแล้วกันนะฮะแล้วแล้วก็เรา forecast ที่จะไปขึ้นไปเล่นโซนด้านบนไกลๆเลยนะเพราะว่านี่เป็น wave สาม ที่คิดว่าน่าจะไปได้อีกค่อนข้างไกลนะฮะเนี่ยเราลองมาดูเนี่ยการย่อเขามันเป็นชุดที่น่าจะเป็น wave สามได้ก็เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นหนึ่ง สองแล้วตรงนี้หนึ่ง สองย่อยกำลังวิ่งขึ้นสามสิ่งที่สำคัญคือรอ breakout นะครับแถวโซนแนวต้านเนี่ยอย่างเช่นแถวโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยถ้า breakout ได้กระจุยแน่นอน เอ็ม เค อาร์ อันนี้เป็นตัวที่แถวเป็นแถวหนึ่งมาก่อน ที พี ไปแล้วแล้วก็วนกลับมาเป็นแถวห้านะครับใน part ของ Ethereum เพื่อนๆอ่ะ Ethereum มาดูกันดีว่าเป็นยังไง Ethereum เนี่ยในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็ฉีกนะถ้าผมจำไม่ผิด อาร์ เอส ไอ ฉีกอยู่ดังนั้นเนี่ยมันยังมีความ strong อยู่ของเทรนนะครับถ้าเราเทรดภาพย่อยเนี่ยเราสามารถขยับ เอส แอล มาใกล้ๆแถวโซนนี้ได้เลยโซนนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็บริหารจัดการเงินให้ดีซึ่งความเสี่ยงของการเทรดเนี่ยอย่างเช่น Ethereum นะถ้าเกิดเราวาง เอส แอล เนี่ยมีความเสี่ยงมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามัน drop ออกมาโดน เอส แอล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปคำนวณ leverage ในการเทรดไปคำนวณไซส์ในการเทรดซึ่งจริงๆใน Discord เนี่ยเราจะมีไฟล์ให้เพื่อนสามารถดาวน์โหลดนะครับเนี่ยอย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะไฟล์นี้เป็นไฟล์คำนวณเงินนะไฟล์นี้ภาพรวมในการ asset allocation นะครับดูว่า income เรามีเท่าไหร่แล้วก็พยายามเรียกว่า forecast แล้วกัน asset ในอนาคตพยายามเอ่อ take risk ด้วยว่า risk เรามีความเสี่ยงเท่าไหร่ก็คือเราสามารถไปบริหารจัดการในแต่ละพอร์ตได้ในการ take risk ตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยเนี่ย risk of port เนี่ยในการเทรด future เอ่อ Ethereum risk หกเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ leverage ได้เท่าไหร่ก็มาคำนวณในนี้เอานะครับแล้วก็ไปเรียกว่า Record พอร์ตตัวเองในการเติบโตในภาพระยะยาว แล้วก็มากรอกพวก เอ พี วาย ในการ forecast พอร์ตพอร์ตอนาคตเราว่าจะเติบโตไปประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นพอร์ตภาพรวม Money Management ในหัวข้อ Money Management ที่เพื่อนสามารถไปดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้ฟรีนะฮะขยับมา Ethereum เนี่ยคุยกันต่อนะครับ Ethereum เนี่ยถ้าเกิดสมมติมันมันไม่หลุดตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไปต่อได้ แต่เกณฑ์ที่ไม่ควรหลุดเลยคือด้านล่างนะครับแถวโซนนี้ซึ่งเป็นแนว เอส แอล เก่าของเรา เราเปิด Ethereum มาตั้งแต่ด้านล่างแถวโซนนี้นะครับเปิดมา run ขึ้นมาปื๊ดตอนนี้ตอนนี้กำไร Ethereum อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ ก็ยังไม่ทำอะไร let profit run อยู่นะครับ let profit run อยู่เพราะว่าอะไรที่มองเห็นคือในฝั่งของเอ่อ อาร์ เอส ไอ ที่ยังฉีกอยู่นะครับแต่ในฝั่งภาพมันผมอาจจะไม่ถือไกลนะในฝั่ง Ethereum เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย Ethereum มันมันแรงในการปรับตัวของมันเนี่ยชุดนี้มันเด้งช้าไปหน่อยนะครับมัน drop ลงมาแช่นานไปหน่อย เลยคิดว่าชุดนี้อาจจะแบบ ที พี แถวโซน high เก่าเขาหรือว่าแบบแถว all time high ที่คิดว่าอาจจะขึ้นไปทดสอบได้อะไรเงี้ยขึ้นไปแตะด้านบนก็โอเคหาจุด ที พี ด้านบนนะก็จะมี สอง จุดนะครับ สามพันเก้าร้อย กับ สี่พันหกร้อย โดยประมาณนะครับอันนี้คือในฝั่ง Ethereum ที่เรายัง โฟกัสในฝั่งขา L อยู่ แต่ที่สำคัญเลย main ๆคือต้องดู Bitcoin เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ผมดู Bitcoin อยู่คือเรารอดูจบภาพมันว่ามันจะจบยังไงอีก สิบสอง วัน นะฮะแล้วก็มา zoom in ในฝั่งของภาพ day ดูว่าเฮ้ย day มี divergence ไหมถ้ายังไม่มีเนี่ยโอเค follow L ชุดนี้เนี่ยวันนี้เรามีไทม์ไลน์ให้เล่นอีกประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะเพื่อนที่ follow L อยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะกระชากขึ้นไปประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ได้ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดต direction มุมมอง signal ต่างๆ เรื่อยๆนะครับใน Discord สุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกลิ่นความกาวในตลาดกันนะ ในฝั่งของ Fear Index พุ่งไป เก้าสิบ ละนะครับแล้วก็ในฝั่ง MicroStrategy Add on Bitcoin เพิ่มเข้าไป ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บี ที ซี นะแล้วก็ทางฝั่ง Gary Gensler มีข่าวลือว่าจะลาออกนะครับทรัมป์นะครับประกาศว่าจะมีการตัดภาษีคริปโต ซึ่งข่าวพวกนี้เป็นข่าวที่กาวมากๆ แล้วก็จะส่งผลให้ Bitcoin เนี่ย break all time high ต่อไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับใครคิดเห็นไงพิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับและใครที่ยังใช้งานในช่องต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วไม่ชอบในเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ